โอ้ หมากม่วงพ่อแม่พี่น้อง มา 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 เก็บบักม่วงมาหลายมาเนี่ย โอ้ย พุ้นนะ ไปเก็บบักม่วงมา ปีนต้นบักม่วงมาพุ้นนะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ โอ้ย พุ้นนะ เฮ็ดแจ่วปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้มันค่ำแล้วก็เลยบ่กินดอก ไว้กินมื้ออื่น หลาย มีแต่หน่วยอันนั้นกรอบๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ส้มปานใด นี่ โอ้ย พุ้นนะ จวดๆเลยครับเด้อ มะม่วง มะม่วง ไปเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนะ